สวัสดีค่ะพบกับเราสี่คนอีกครั้งในรายการสวยตามสั่ง
สวยตามสั่งแม่
สั่ง
แม่
ไม่เอา
มีแอคโคมีแอคโคมีจะบอกว่าวันนี้อุ๊ยเสื้อผ้าเหมือนเดิม
แอคโคแอคโค เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอ้ทำไมล่ะไม่ซักแล้ว
ไม่ ไม่ใช่
อากาศหนาวไปเดือนซักไม่แห้ง
ไม่
ไม่ใช่
อากาศหนาวไงซักผ้าไม่แห้งวะ
ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้กลับบ้านตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
ใช่คือเรานอนอยู่นี่ค่ะ
โดนอยู่นี้เลยนะคะ
อันนี้เลย นะก้าววานนะถ้าเกิดสมมติว่าใครนะอยากจะเป็นสปอนเซอร์พวกเราสามารถติดต่อพวกเราได้นะ
ใช่ อก48เอว46สะโพก 48
โอ้โหคนหรือต้นไม้
ใส่รองเท้า54ค่ะ
ไอตินโตเหรอมันใช่นะ
ใส่กรีบค่ะไม่มีนิ้ว
โอ้ตายแล้วแต่น้องคนนี้ไม่เป็นไรนะคะแค่รอบคาบก็เปลี่ยนเป็นชุดใหม่ได้แล้ว
สบายใจโดนกัดอีกแล้ว
เพราะน่าเป็นงูนะ
เรื่องด้วยพวกเราแบบว่าทำงานทุกวันเลยเนาะ
ทุกวันก็เลยแบบ
แต่อยาก ทำเทปให้ท่านผู้ชม
เยอะๆหน่อยนะเพราะว่าเราก็เตรียมเนื้อหาสาระมาให้ด้วย
ใช่มัน ถูกต้องถูก
แน่นอัด
มาเยอะ
ต้อง
แน่น
มาก
จะบอกว่าสังเกตว่าสองเทปนี้จะเป็นว่าด้วยเรื่องของการทำผม
ผ ม
เพราะว่ามีการ request กันมาเยอะมากพอสมควรเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของ makeup ค่อนข้าง
ถูกต้อง
เยอะนิดนึงปีนี้ก็
ใช่ค่ะ
ทีนี้
เอาใจหน่อย
ขี้เกียจแต่งหน้าละ
ไม่ใช่ที่
ไม่ใช่คือแต่งหน้าเนี่ยคนแต่งหน้าเป็นแล้วแล้วก็แบบเยอะแล้วใช่ก็เลยแบบ
เริ่มเป็นแล้วที่นี้เรามาดูผมบ้าง ซึ่งทรงผมที่คลาสสิกที่สุดตอนนี้คือคลาสสิกมาตั้งแต่แต่ไรแล้วคือ
ถักเปีย
ปี
เปียค่ะ
ตบหน้าเลยไหมล่ะ
ไม่ต้องตบ
อันนี้ผมคลาสสิกหน้าก็คลาสสิกนะเห็นไหม
ก็คืออะไรแก่นั่นเองนะคะส่วนอันนี้หน้าเป็นอะไรไม่ได้คลาสสิกนะคะหน้าเป็นอะไรคะ
แก่นั่นเอง ตายค่ะตายแล้ว สบายใจโดนอีกแล้วนะ
ละครเรื่องสุสานคนเป็นนะคะอันนี้ด้านนี้เลยได้เลยนะคะ
จริงๆน้องเบิร์ดเขาทำผมเก่งนะคะ
โอ้
จริงๆก็เห็นผลงานแล้วฝากผลงานเป็นทรงโชว์กิฟ
ย โซกิฟนะคะน้องเบิร์ดเป็นคน
น้องเบิร์ดรวย
ติดกิฟแล้วทำไมโชว์เป็นแผงออกมาเลยค่ะ
กลัวไม่แน่นค่ะ
ไม่นึก
คือโปรโมทร้านกิฟให้เขาไง
อ๋อ ตอนแรกติดกิฟนึกว่าอะไรใส่เทียร่า
ไม่แล้วขำมากบอกไอ้เบิร์ดเบิร์ดไปช่วยพี่ทำผมหน่อยแล้วก็หันมาแบบฮะ
เออ
ทรง
พี่ชายคือตอนนั้นมันนานมากแล้วเราก็
ไม่แล้วลูกค้
เลยครบ
มา
าน่ารักมากลูกค้าไม่ฟ้องน้องฉัตร
ลืม
ใช่
แต่ลูกค้าทำไง
เดินมาโชว์
ดูสิคะ
ผมสวยหรือยังคะ
ดูสิคะ
จะบอกว่ามันนานแล้วนะคะตอนนี้เริ่ม
เอานานแล้ว
ปรับเปลี่ยนเป็นทรงผมสวยขึ้นนะ
เป็นยังไงครับ
สวยขึ้น
เป็น
โชว์กินมากขึ้น
กิฟเอามาวางเลย
ไม่ติดกิฟใช้อะไรการกล้วยกันเอา เป็นวิธีแบบเป็นแฟน
ไม่ไผ่เหลาไม่ไผ่เหลา
เอาไว้ถึงเรื่องทรงเปรียถ้าจะมาเปียปากปีปีมันก็ไม่ได้
ทรงเปีย ไม่ได้ต้องมีเทคนิค
อ๋อต้องมีเทคนิคนึง
ด้วยของเทรนด์แฟชั่นการโหย่งหน้าณตอนนี้
ใช่ค่ะถูกต้อง
หยก
การ
โหยงหน้าแบบไหน
หน้า
โหย่งหน้า
โหยงหน้าสังเกตว่านี่คือโหยงหน้าไม่ใช่โหยงหน้าตรงนี้ค่ะอันนี้คือคางทูมค่ะ
เดี๋ยว เอาไม่ใช่ค่ะอันนี้คือเหนียงค่ะ
อ๋อเหนียงใช่ไหมครับ
หมูสามชั้นไหมคะ
ขอปากกาเมจิกด้วยค่ะขอปากกาเมจิก
ทำไมคะ
ใครเกิดปีเสือมาคะทีมงานอยู่ไหนเอ่ย
เขียนเสือแล้วไงคางทูมจะลดลงเขียนทุกวันไม่เห็นลงเลยอ่ะ
เขียนเสือให้นางหน่อย ธรรมดา
โอเคเรามาพูดถึงเรื่องทรงผมวันนี้ซึ่งน้องสัจรันจวนให้เราดูเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นการถักเปียแบบแนวแฟชั่นนิดๆมันจะมา
แฟชั่น โดยเราได้รับเกียรติจากนางแบบ
นางแบบชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องพาร์ตี้
น้องพาร์ตี้
ซึ่งเป็นนางแบบที่เป็นนางแบบถ่ายภาพนิ่งเยอะที่สุด
ใช่
ถูกพอภาพเคลื่อนไหวเลยคะไม่รอด
ใช่เพราะว่า ไม่รอดค่ะ ภาพนิ่งสวยพอเดินพอเราเป็นภาพเคลื่อนไหวก้าวปุ๊บเหมือนผู้หญิงเป็นง่อยทันที เดินตัวเก่งโอ้ยไม่ไหว
เหมือนคนยุคหินค่ะเหมือน
เห็นไหม
เป็นคน
กับเหมือนลิง
แต่น้องเขาไม่
ยุคหิน
นั่นเอง
เป็นแบบให้เราแหละ
หน้าน้องจริงๆหน้าน้องเขาคล้ายๆกับรองเท้าแตะนะยาวๆ
ทำไมคะ
เป็นรองแตะ
หน้ายาวๆปาก
รองเท้าแตะช้างดาวแกะสลัก
จริงๆเอ้ยเอาจริงๆนะเดี๋ยวเราไปดูเทปเดี๋ยวเราไปดูช่วงถัดไปนะว่าหน้าน้องอ่ะหน้าเขาเหมือนปลาหมอทะเลนะให้ดูเอาจริงๆ
เป็นยังไงมันจะเป็นยังไงเราเหรอ
เอาเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูเทปหน้าว่าการทำผมแฟชั่นที่ใช้เปรียมาเป็นส่วนประกอบและหน้านางแบบของเราว่าหน้าตาเหมือนปลาหมอทะเลหรือเปล่าไปชมค่ะ
เออ ดู ชมเลย
สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นทรงกึ่งแฟชั่นนะครับดังนั้นนะครับวันนี้จะทำผมข้างหน้านะครับเป็นริ้วๆนะครับเราจะมาดูกันว่าข้างหน้าเราจะทำริ้วยังไงนะครับแล้วก็วิธีการถักเปียแบบเก๋ๆนะครับจะทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรานะครับยีผมด้านหน้านะครับ แบ่งผมตรงนี้นะครับ ยีเลย นะฮะแล้วเราก็จะใช้นะครับแว็กซ์นะครับในการจับผมนะครับ จากข้างหน้านะครับให้ตั้งขึ้นนะฮะ เห็นไหมครับแล้วเราก็จะดัน เราจะล็อกกิฟด้านบนนะครับ วิธีการทำผมที่จะดูยุ่งๆนะครับเราจะต้องไม่ตั้งใจแต่นะครับจะต้องดูแบบยุ่งแต่สวยงามนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราทำยุ่งมากๆนะครับระวังเราจะดูกลายเป็นแบบ เหมือนคนเพิ่งตื่นนอนนะฮะ เห็นไหมครับผมด้านหน้าก็จะดูเป็นริ้วๆนะครับเราจะใช้สเปรย์ของทาร์ปนะครับเพราะว่าสเปรย์ตัวนี้จะให้ความแห้งนะครับ เห็นไหมครับพอเราได้ช่อหน้าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับด้านข้างนะครับเราจะเก็บด้านข้างนะครับเรียบๆนะครับ เราก็จะแบ่งผมด้านข้างนะครับแล้วก็หวี ค่อยๆนะครับ แนบไปเลยนะครับบิดเก็บด้านบนนะฮะ เห็นไหมครับนางแบบก็จะดูเปรี้ยวมากขึ้นนะครับดึงด้วยกิ๊บดำนะฮะ ส่วนกิ๊บดำนะครับจะซ่อน อยู่ด้านบนตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะแบ่งผมเป็น3ส่วนส่วนที่1ส่วนที่2นะครับด้านข้างนี้เหมือนกันนะครับเราก็ แบ่งผมนะครับ หวีนะฮะแล้วก็บิด เห็นไหมครับตรงนี้นะครับเราจะเพิ่มความเปรี้ยวโดยการดึงนะครับให้หางตานางแบบดูเชิดขึ้นด้วยนะครับ สำหรับบางคนนะครับอยากให้ดูเป็นพังๆเก๋ๆนะครับเราอาจจะปล่อยผมครึ่งหัวแบบนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมฮะก็จะดูเป็นเปรี้ยวๆแบบเซ็กซี่นะครับแต่วันนี้นะครับเป็นชัยจะถักเปียด้านข้างตัวนี้นะครับให้เรานำผมนะครับส่วนที่เราเหลือด้านบนตรงนี้นะครับแบ่งผมนะครับเป็น3ส่วนเหมือนเราถักเปียก้างปลาธรรมดานะฮะ เห็นไหมครับ3ส่วน 1 2 3นะครับแล้วเราจะถักเปียนูนนะครับโดยการนำผมนะครับ เห็นไหมครับได้แล้วนะครับเราก็จะเก็บผมตรงนี้นะครับ ค่อยๆเป็นเปียนูนนะครับ พอเราถักเปียนูนเนี่ยถ้าเกิดสมมติอันนี้จะเป็นเปียนูนธรรมดานะครับให้เราค่อยๆดึงผมฉีกออกมานะครับเพื่อให้ผมดูฟุ้งขึ้นนะฮะ เห็นไหมครับด้วยเส้นผมของนางแบบนะครับทำไฮไลท์มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นลายชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับเราก็จะเก็บผม เห็นไหมครับเราจะได้ความเก๋ของเส้นเปีย นะครับถักมา จนเราพอใจนะครับว่าเราอยากจะหยุดที่ตรงไหนนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ แล้วเราก็เก็บหางเปียนะครับ อาจจะมัดหนังยางก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้ กิ๊บดำนะครับในการ เหน็บนะครับ แต่ว่าเวลาเรากินเหน็บกิ๊บดำนะครับเราต้องพันด้วยผมก่อนนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ นะครับก็จะเป็นทรงง่ายๆนะครับเก็บด้านข้างนะครับด้วยสเปรย์นิดนึง นะครับสำหรับบางคนนะครับเราอาจจะเอามาข้างหน้าก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะได้เป็นเก๋ๆอีกทรงหนึ่งนะครับหวังว่าทุกคนคงชอบนะครับทรงนี้นะครับเป็นทรงที่ทำง่ายแล้วก็ ทำเร็วด้วยนะครับแต่ว่าจุดที่ยากก็คือการโหยงด้านหน้านะครับซึ่งเราจะต้องอย่างที่บอกว่าดูฟุ้งนะครับแต่ว่าจะดูให้ฟุ้งยังไงแล้วสวยนะครับยังไงก็ลองไปฝึกทำกันดูนะครับ โอ้ยเป็นไงบ้างครับ
ชามอยู่ชาม
อะไรฉ่
เป็นย่างเห็นยางปลาหมอทะเล
นั่นแบบหมอทะเล
ไม่เหมือนว่าน้องเขา
ถ้าจริงๆนางไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยคือแบบ
รองเท้าเทวินดีนี่เอง
เทวินดีๆนี่เอง แต่จริงๆแล้วการทำผมเปียเนี่ยบอกนิดนึงนะถ้ายิ่งทำสียิ่งสวย
สารใช่ไหม
ใช่ครับก็ถ้า
เนาะ
ใช่ใส่เป็น layer
เกิดทำผมเปียอย่างที่บอกว่าถ้า
ไฮไล
เนาะ
แบบทำไฮไลท์ทำสีผมนะครับพอเวลาเราเปียฉีกหรือทำผมเป็นฟุ้งๆเนี่ยมันจะสวยกว่าผมดำ
ท์ ดูดี
อืม
เพราะผมดำเนี่ยเวลาทำฟุ้งๆเนี่ยมันจะแบบ มันจะเขาเรียกว่ามันจะยุ่งอ่ะ
อืม
แล้วยังไงน้องเบิร์ดสำหรับผืนเปียนี้
อะไร ก็โอเคนะหนูทำได้แต่หนูไม่โชว์กิฟต์แล้วนะเนี้ย คือกิฟต์มันจะอยู่ด้านล่างอย่างเดียวอะ
เป็นโชว์อะไรโชว์หนังยาง
ไม่ไม่ใช่สกี
ไม่โชว์หนังยาง
กำลังจะบอกว่าโชว์หนังยาง
เป็นการเอาพันผมหนังยางแล้วเห็นหนังยางชัด
และเป็นหนังยางรัดแกงสีแดงด้วย
สีแดงนะ
ไม่เขาบอกให้ยอมไง
อ๋อยอมเรายอมมา
ให้ยอม
เดี๋ยวเราจะให้น้องเบิร์ดสาธิตการทำผมพี่ขวัญหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ต้อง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 มันสวยเกินไป
ทำไมพี่ขวัญ หนูกิฟเรียงสวยมาก จริงๆเวลาถ่ายรูปจะเป็นหัวกิฟน่ารักมาก
เป็นตุ่มๆเป็นตุ่มๆคล้ายๆเห็บแดกหัว
ตุ่มๆสบายใจ
ไม่ใช่นั่นเอง
จะมีงานไหมกู
โอ้หน้าน้องเบิร์ดเขาไม่ได้ตุ่มเขาเรียกว่ายุบลงไปอีกนะคะหน้ารวง
เออ
โดน
อันเนี้ยที่เนื้อเนี่ยไม่ใช่เนื้อหน้านะรองพื้นที่อัดเข้าไปทีละรูทีละรูทีละรู
หมอคะ
ลูกสาวมา
มีใครสนใจมั้งไหมคะสปอนเซอร์เป็นพรีเซนเตอร์ฟรีนะ
มีจะเป็นของอันเนี้ย ซีแพคโมเนีย
อุ้ยตายแล้ว
มาเทใส่หน้าเลย
วันนั้นมีก่อนติดต่อมาเป็นสปอนเซอร์แบบ
อะไรครับ
อะไร
เป็นโอ้น้องครับพี่กำลังทำครีมทาตีนใหม่ค่ะ น้องมาช่วยได้ไหมคะบอกเอาทำไมมันต้องเป็นหนูครับบอกพี่ว่าทาหน้าหนูจะเหมือนตีน
ไม่แต่ว่าตื้อพี่ขวัญเนี่ยอันเนี้ย
สบายใจ
เออ
ยังเรียบกว่าหน้าน้องเบิร์ดอีก
โอ้ย
โอ้ อย่าว่าตีนพี่ขวัญตีนหนูก็เรียกว่า
คือ
สงสารน้องอ่ะ
พระเจ้าสร้างมาผิดวางอวัยวะผิดเอาหนังเท้ามาเป็นหนังหน้าเอาหนังเท้าเป็นหนังเท้า
อย่าว่าน้อง อย่าว่าน้องอย่าว่าน้องอย่าว่า
อย่าว่าน้องให้ด่าน้องเลย
เอาไปน้องมาใหม่น้องมาใหม่น้องมาใหม่
โอเคค่ะถามเทคนิคหน่อยเทคนิคการทำผมเปรียอย่างเงี้ยที่ทำเปรียใหญ่ๆแล้วก็สวยๆจะทำยังไง
อ่ะ
ก็ถักเปียแล้วก็ฉีกเอานะครับ
ก็คือต้องฉีก
ใช่แต่ว่าก่อนอื่นเราม้วนผมก่อนก็ได้เพราะเวลาเราม้วนผมก่อนมันทำให้เราทำผมง่ายใช่ครับ
มันจะทำไปง่ายผมมันจะมีความโค้งในการเข้าทรง
ใช่อย่างที่บอกว่ามันเป็นทรงแฟชั่นเราทำอะไรก็ได้
ก็ได้อย่าไปแคร์
ใช่แต่แค่แบบอย่าให้ดูแบบโอ้โหจนแบบหลุด
ดูหน้านางแบบยังไม่แคร์เลย
ไม่แต่เราทำผมอะทำผมเปียต้องนึกถึงสรีระหน้าด้วยนะถ้า
หน้าก็เหมือนนางแบบออก
ใช่
ทำแบบทำแล้วไม่รอดเป็นอย่างนี้
ไม่
นี่ไง
อันหลังอันหลัง
นางจะเป็นทำเปียเปียสวยนะแต่นางโชว์คางทูมนะ คือหน้านางเล็กเหมือนแบบว่าเราเอาลูกมะพร้าวมาใช่ไหมแล้วก็เอาหมวกอะไรปิดเล็กๆ
น้องคะมันไม่เกี่ยวเปียมันเป็นพันธุกรรมค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อพันธุกรรมใช่ไหม
มันเป็นเรื่องของพันธุกรรมของร่างกาย
อ๋อ
โชคดีของเราสองคน
หรือว่าอะไรความอ้วน
อ้วนนั่นเอง
ไม่โชคดีของเราสองคนนะไม่ค่อยโดนใช่
เป็นคนอ้วน
มันก็ทำมาหมดแล้วไงหมดตังค์ไปแสนกว่าบาทแล้วดาวคอนโดได้ในหน้าเนี่ยทำหน้าเนี่ย
นี่นางที่นางไปนางบินบ่อยไงแวะเกาหลี2
นะ
ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมากลับมาพาสเตอร์ติด
โอ
หน้าบวม
้
โอเค
มาเลย
เราว่าคิดว่าทุกคนคงจะได้รับความรู้ในเทปนี้แล้ว
อ่ะ
ถูก
แต่อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณก่อนนะคะต้องขอขอบคุณสำหรับนางแบบก่อนน้อง
ค่ะ
อ่ะน้องค่ะ
พาร์ตี้ที่เสียสละเวลามาจริงๆโชว์อยู่ที่อควาเรียม
ปาร์ตี้ ถูกต้อง อ่ะเขาเรียกว่า
ปลาหมอ
ไม่อยู่นี่
ต้องขอบคุณให้เครดิตนิด
แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วย
นึงนะให้เครดิตนิดนึง
สำหรับหน้าปลาหมอของเรา
เออ
โดย
โดยต้องเติมแต่งนะด้วย
เออ
เออ
ช่างของเราเองนะคะน้องบ่อลลูน
ใช
บอลลูนโหนก
ค่ะรากูน่าวันวัน
ใช่ครับ
ถูกต้อง
ขึ้นเลยไอจีเราไปตามได้
follow ได้
อ่ะ
คือนางจะลงอยู่สองอย่างในไอจี
อ่ะฮะ
ของกินกับการฝึกงานแต่งหน้า
ถูกนางจะไม่ค่อยลงรูปนาง
แล้วก็ตีแบต
แล้วก็ตีแบดตีแบดนางชอบตีแบด
เพราะนางอ้วน อ๋อตีแบดด้วย
ตีแบดเสร็จทำไมกินข้าวสามจาน สุขภาพดี
ทำไม
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ
ดี นะคะสถานที่
Wedding and Beauty นะ
บิวตี้
แล้วก็ต้องขอฝากไว้ด้วยสำหรับแฟนเพจเราเหมือนกัน
ครับ
ถูก
ไหวไหมเนี่ย
www.facebook.com/ สวยตามสั่งค่ะแล้วก็พิมพ์ได้เลยว่าสวยตามสั่ง
ไม่ขายของให้โปรดิวเซอร์นิดนึง
ก็ง่าย
โปรดิวเซอร์ขายอะไรอะพูดสิ
ก็ติดตามฝากติดตามไอจีนางหน่อยนะ
เอาเราพูดเลย
อ๋อ
ยอด follow จะได้ขึ้น
โปรดิวเซอร์ของเราเหมือนกันเขาก็มีผลงานนะคะ
ๆถ่าย
ใช
ถูกถ่ายรูปส่
รูป
เกี่ยวกับเรื่องถ่ายภาพนิ่ง
วยค่ะ
ถ่าย
หรือจะถ่ายวิดีโอก็ได
ใช
วิดีโอใน่ร่มได้ไหม
้ โอ้ได้ นี่ก็จะจ้างชีไปถ่ายหนัง AV ของส่วนตัว
โอ้โห
โอ้ยโดยที่โปรดิวเซอร์เป็นพระเอกเองเลยป่ะ
ไม่ใช่จะจ้างมาตัวหนึ่งแล้วก็เล่น
เปลี่ยนกล้องใหม่เลยนะเปลี่ยนกล้องใหม่เลยนะ
อะไรก็ไม่เลย ก็คืออันนี้เลยพีรวัตร present
ใช
นี่
แล้วก็ไป่ดูได้เลยใน
follow
ได้
IG
ได้ภาพเขาเยอะ
เลย
นางถ่ายภาพสวยอยู่นะ
มีผลงาน ใต้สวยสวย
ถึงหน้านางจะแบบหน้าเหมือนแพนด้าแต่นางถ่ายภาพสวยอยู่
เออแต่นางมีอวัยวะที่ดี
อุ้ย
นิ้วเข้าไว้กดดีนิ้วไว้กดถ่ายรูป
แขน
บอกเลยว่าตลาดบองมาเช่เป็นยังไง
ว้าว
ยังก่อนอื่น
หลอดไฟซีโวนี
ยังไงเรื่องแสงเหรอ
ม่วงนั่นเอง
โอเคนะพวกเราสี่คนก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในเทปนี้แล้วกันนะคะ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสี่คนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย